และนี่ก็คือ Jinna The Journey <laughs> กลับมาแล้วอีก EP หนึ่งนะคะ เป็น EP ที่จะมาเล่าเกี่ยวกับบรรยากาศของรายการ ความกดดัน ขั้นตอนการคัดเลือกหรือเราไปเจออะไรบ้างในระหว่างการถ่ายทำรายการ มีความกดดันยังไงบ้าง เตรียมตัวยังไง เจอความ ท้าทายปั่นป่วนอะไรระหว่างทางบ้าง ก็เดี๋ยวจะมาเล่าใน EP นี้นะคะ จริงๆก็ดูเป็น ref ไว้ก็ได้นะ เพราะว่าหลายๆรายการก็ขั้นตอนการคัดเลือกมันก็จะมีระยะเวลาประมาณอย่างนี้แหละ หรือระหว่างทางในรายการอะไรเงี้ยมันต้องเจออะไรบ้าง ก็คิดว่ามันน่าจะมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้าง ก็ถือว่าอาจจะเป็น reference หรืออ้างอิงได้บ้างในการเตรียมตัวสำหรับรายการถัดๆไปของใครหลายๆคนนะคะ เอาจริงๆไหม มันไม่ง่ายเลยทุกคน คิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่า <laughs> มันไม่ง่ายเลย ในการที่จะแบบเข้าไปถึงรอบลึกๆได้ใช่ไหม ซึ่งมาพูดถึงอันแรกของเราก็คือการสมัครตอนนั้นของเราในรายการ The Star 2022 ก็คือเราสมัครเกือบใกล้จะปิดแล้วอะแบบท้ายๆมากๆอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ ปล่อยใจไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า สุดท้ายก็ได้ <laughs> โอเค พอผ่าน process ของสมัครออนไลน์ไปใช่ไหม เขาก็จะเรียกให้เราไปที่สตูดิโออะ ตอนนั้นมันก็ เป็นสตูดิโอที่ถ่ายแถวปทุมค่อนข้างไกลพอสมควร เพราะฉะนั้นก็ใครที่บ้านไกลก็อาจจะต้องวางแผนการเดินทางดีๆ เพราะว่า มันค่อนข้างไกลแล้วก็อาจจะไม่ได้มีขนส่งสาธารณะทั่วถึงขนาดนั้น แล้วก็ การเข้าไปที่สตูดิโออะเท่ากับว่ามันใช้เวลาเราทั้งวันเลยจริงๆ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะเสร็จกี่โมง <laughs> เพราะฉะนั้นเตรียมใจไว้ได้เลยว่ามันจะทั้งวันมากๆ สมัครรอบออนไลน์อะมันก็ไม่มีอะไรมาก มันก็แค่กรอกข้อมูลกรอกฟอร์มใช่ปะ อ่ะ แต่ทีนี้พอมาที่สตูดิโออะไรเงี้ย มันก็จะเป็นอีกแบบนึงละ ก็คือ เขาก็จะเอาคนทุกภาคแบบทั้งประเทศอะมาอยู่ที่ตรงสตูดิโอนี้กันอะไรเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาทั้งวันจริงๆ วางแผน เรื่องตารางเวลาของเราให้ดี ในนั้นน่ะเขาก็จะมีให้เหมือนทำกิจกรรม เขาจะมีใบ paper ใบกระดาษเป็นแบบ list ไว้ว่าเราจะต้องไปฐานไหนบ้าง เพื่อให้ได้ลายเซ็น ไปเก็บ footage เล่นกิจกรรม ทำ challenge TikTok อะไรเงี้ย แล้วก็ เป็นรอบที่ คือเป็นเหมือนช่วงเวลาในการรอที่จะเตรียมเข้าไปออดิชั่นนั่นแหละ สำหรับคนที่แบบยังไม่ถึงคิวอะไรเงี้ย แล้ว ตอนนั้นใช่ไหม คือคนเข้าไปเยอะมาก คือหมายถึงคนเยอะมากจริงๆ แล้วเรารู้สึกว่าสำหรับเรา สมาธิและโฟกัสของเราสำคัญมาก เพราะว่า เราจะพยายามโฟกัสกับตัวเองให้ได้มากที่สุด เราจะโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองเตรียมมาให้ได้มากที่สุด จะคอยทวนตัวเองอยู่ตลอดเวลา หรือหาเวลาในการวอร์มเสียง คือออดิชั่นเนี่ยเหมือนเขาจะแบ่งเป็นหลายหลายห้อง ซึ่งแต่ละคนก็จะได้รหัสเข้าห้องไม่เหมือนกัน ในรอบของห้องออดิชั่นแรกอะคือมันจะมีออดิชั่นรอบแรกร้องรอบแรกเสร็จแล้ว ถ้าใครผ่านห้องเนี้ยจะได้ไปอีกห้องหนึ่งถ้าเราจำไม่ผิดนะ ห้องแรกเนี่ยเหมือนแค่เป็นห้องธรรมดา แล้วก็มีแค่คณะกรรมการแค่หนึ่งคนที่เราจะเข้าไปแล้วก็ร้องสด ไม่มีดนตรีไม่ต้องเปิด backing track เขาขออะไรมาก็ทำไป <laughs> แต่ว่าการเตรียมตัวก่อนจะเข้าห้องนั้นน่ะก็ต้องโฟกัสกับตัวเองพอสมควร เพราะว่าทุกอย่างมันจะสามารถทำให้เราเสียสมาธิได้ง่ายมากทั้งแบบบางทีเราได้ยินเสียงจากคนที่ออดิชั่นก่อนเราในห้องข้างๆหรือห้องถัดไปอะไรเงี้ยแบบมันจะทำให้เราเสียสมาธิได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นแบบพยายามบอกตัวเองให้อยู่ที่ตัวเองเท่านั้นโฟกัสแค่เฉพาะในสิ่งที่เราเตรียมมาทวนทวนทวนในหัว หรือหาเวลาไปวอร์มเสียง เราคือคนนั้นที่จะหาเวลาไปวอร์มเสียง ซึ่งเราก็ไม่อยากเป็นคนที่ทำให้คนอื่นเสียสมาธิ เพราะฉะนั้นเราจะพยายามปลีกวิเวกออกไปไปเหมือนแบบ ก็ไม่ถึงขั้นแบบแหกปาก แต่ว่าเหมือนไปฮัมอะฮัมอยู่ในคอ หรือแบบพยายามหาวในห้องน้ำอะไรเงี้ย หรือแบบพยายามเข้าไปในห้องน้ำแล้วแบบพยายามฮัมเอาอะไรเงี้ย ก็จะพยายามแบบรบกวนคนอื่นให้ได้น้อยที่สุดประมาณนั้น แล้วก็ไม่อยากแบบไปทำให้คนอื่นเสียสมาธิด้วย ซึ่งในห้องที่เป็นห้องรอบแรก ห้องออดิชั่นรอบแรกอะถ้าเขาอยากให้เราโชว์อะไรอะก็พยายามคิดให้เร็วแล้วก็โยนมันลงไปเลยทำไปเหอะทำไปก่อน <laughs> เอาจริงๆแม้เราจำไม่ได้ว่าเราอะไปสตูนั้นประมาณกี่รอบน่าจะ3รอบได้มั้ง คือรอบแรกคือเป็นออดิชั่นแบบทั้งประเทศแบบคนเยอะมากๆ ก็คือได้ไปออห้องสตูดิโอห้องนั้นห้องเดียว แล้วก็กลับบ้าน แล้วก็จะมีอีกรอบนึงที่ไปถ่ายอีกที่สตูดิโอเดิม แต่คราวนี้ห้องออดิชั่นนั้นน่ะเป็นห้องที่มีการอัดคลิปและตั้งกล้อง มีการอัดคลิป มีกรรมการทั้งหมดในห้องนั้น 2-3 คนได้ ซึ่งคราวนั้นก็เป็นอีกรอบนึงที่แบบคัดคนมา แต่ว่ารู้สึกเหมือนจะน้อยกว่ารอบแรก ถ้าเราจำไม่ผิดนะ คือใครที่แบบได้ไปตรงนั้นก็ช่วย correct เราด้วย ช่วยแบบว่า ช่วยมาบอกเราด้วยว่าแบบเราจำถูกหรือเราจำผิด รอบที่2ที่สตูดิโอเดิม แต่คราวนี้คนที่มาก็จะน้อยลง แต่ว่าห้องออดิชั่นน่ะก็เหมือนจะแบ่งอีกมั้ง แต่ว่าหมายถึงแบ่งแบบแบ่งคนเข้าห้องตามรหัสเหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้จะมีการตั้งกล้องอยู่ในห้อง แล้วก็จะมีคณะกรรมการประมาณ 2-3 คน และคราวนี้ให้เราจับไมค์แล้วเราร้อง perform ออกไปจริงๆ นั่นแหละทุกคน อันนั้นก็คือการไปสตูดิโอรอบที่2 ถ้าเราจำผิด ใครที่ได้ไปตรงนั้นก็ <laughs> ใครที่ได้ไปตรงนั้นวันนั้นก็มาบอกเราได้นะว่าเราจำผิดหรือแบบจริงๆแล้วมันเป็นยังไง แบบมันนานมากแล้วจริงๆ แต่เราพยายามจะมาเล่าแบบเหตุการณ์หรือขั้นตอนกระบวนการคัดเลือกให้กับคนที่อาจจะอยากจะไป ในรายการประกวดแบบนี้เหมือนกัน ซึ่ง process ในการคัดเลือกมันคล้ายๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ในวันที่สตูดิโอที่2เรียบร้อยเสร็จปุ๊บกลับบ้าน เหมือนจะโดนเรียกมาอีกรอบที่สตูเดิมสำหรับรอบที่คัดเข้ามาอีก แบบคราวนี้ก็น้อยลงไปอีก คราวนี้ก็คือเป็นรอบที่เราได้ร้องต่อหน้ากรรมการละ กรรมการก็คือเป็นพี่ดาพี่โดม พี่หนุ่มกะลาอะไรเงี้ย ก็คือรอบนั้นก็คือจะไม่มีการทำกิจกรรมอะไรมากแล้ว แค่แบบมีการแค่เก็บสัมภาษณ์ต่างๆของเราอะไรเงี้ย คือเหมือนส่วนใหญ่วันนั้นวันรอบที่3ที่ไปสตูดิโอเนี่ย ก็จะโฟกัสแค่การขึ้นไปร้องต่อหน้ากรรมการจริงแล้ว ในรายการ ที่ถ่ายแบบถ่ายทำรายการ on YouTube อะไรเงี้ย ทีนี้ในรอบที่3ก็รอใช่ปะ มันก็จะมีให้เราไปสัมภาษณ์นู่นนี่นั่น แล้วในขณะที่เราสัมภาษณ์อยู่อะทุกคน มีพี่ทีมงานอะเดินมาบอกว่า โอเค ถึงคิวน้องจีน่าแล้วค่ะ ฉันแบบ ฮะ คือยังไม่ทันได้เตรียมตัวอะไรเลย คือแบบว่ามันก็จะมีการที่แบบว่าเรียกคิวเพื่อไปนั่งรอหลังเวทีเพื่อเตรียมขึ้นเลยอะไรเงี้ย คือแบบ ฮะ คือเพิ่งสัมภาษณ์แบบยังไม่เสร็จดีเลย ใกล้จะเสร็จแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเร็วมาก แล้วเรายังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย แล้ว ระยะทางจาก จำได้ <laughs> คือจำได้เลยว่าตอนนั้นสัมภาษณ์อยู่เสร็จแล้ว <laughs> ต้องรีบวิ่ง เพราะพี่สตาฟเขาบอกว่าโอเค ถึงคิวน้องจีน่าแล้วไป ต้องรีบไป แล้วเราต้องรีบวิ่งจากห้องสัมภาษณ์หนึ่งไปสตูซึ่งระยะทางก็ไม่ได้ใกล้เลย แล้วมันต้องวิ่งแบบใส่เกียร์หมาทุกคน มันต้องใส่เกียร์หมาแล้วคือพอไปถึงเวทีปุ๊บ <laughs> อย่างนี้อยู่เลยอ่ะ มันยังแบบ อย่างนี้อยู่อ่ะ โอเค เราก็นั่งรอสักพัก แล้วก็รับไมค์มา แล้วก็รออยู่ข้างเวทีใช่ไหม แล้วก็คือ <laughs> อยู่อย่างนั้น <laughs> วิ่งมา <laughs> ก็นี่ก็ถือว่าเป็นการได้วอร์มร่างกายก่อน พอขึ้นไปบนเวทีใช่ไหมทุกคน มันก็แบบ อะไรวะ คือยังไม่ทันได้เตรียมตัว The show must go on บอกในหัวว่า โอเค The show must go on ไป เราทำได้ควบคุมลมหายใจเราดีๆ พร้อมไหม พร้อม โอเค เริ่ม ร้องเพลง ร้อง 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 <laughs> ร้องไป ก็คือ ก็ทำเต็มที่แบบที่เราฝึกซ้อมมา ซึ่งถือว่าก็เป็นการ perform ออกไปได้ อย่างดีในแบบที่เราเองก็พอใจ มันเหมือนภาพในฝันนะทุกคน มัน ณ moment นั้นอย่างที่บอกไปใน EP แรกอะคือ มันเหมือนแบบเฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนภาพที่เราเคยจินตนาการเล่นแล้วอยู่ๆมันได้มาอยู่ตรงนี้จริงๆมันแบบ เรื่องจริงปะเนี่ยเฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบกรรมการต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นแบบคนที่เราชื่นชอบทั้งนั้นเลยแล้วเป็นคนที่เราฟังเพลงเขาทั้งนั้นเลยตั้งแต่เด็กแล้วเราเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ฟังเพลงเขาแล้ววันนี้เราได้มายืนต่อหน้าเขาร้องเพลงให้เขาฟังอะมันแบบโห โอเคคือดีใจมากฝันเป็นจริงหนึ่งอย่างแหละแล้ว process ของการออดิชั่นในรอบกรรมการระดับภาคอะมันก็จบไปใช่ป่ะโอเคก็ผ่านอีกเพื่อไปรอบ ที่ตึก ไปที่ตึกบริษัท คนน้อยกว่าเดิมไปอีก <laughs> ก็คือรอบเนี้ย เป็นรอบคัดเลือกเพื่อที่จะเข้ารายการจริงจังรอบเนี้ยก็จะเป็นรอบเก็บ footage จริงจังแบบมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องการเตรียมตัวจัดตารางเวลาตัวเองก็คือทั้งวันเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลย <laughs> ทีนี้ เข้าห้องนั้นเราก็อย่างที่ทุกคนเห็นในรายการก็คือเราร้องเพลง Every Summertime ของ Nikki เราร้องก็ผ่านไปได้ด้วยดีมันมาถึงรอบแบบประกาศผลเพื่อแบบเป็นตัวแทนภาคเหนือแล้วใช่ปะ เอาจริงๆนะ ตอนนั้นน่ะเราก็คิดเลยว่าแบบมีตื่นเต้นอยู่บ้างว่าแบบเฮ้ย ยังไงนะแล้วก็คุยกับตัวเองว่าคือตอนที่แบบเขาเรียกชื่อคนอื่นเข้าไปใช่ปะแล้วก็ โอเค ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ ถ้าได้มันก็เราก็คิดกับตัวเองว่าถ้าเกิดมันได้ก็ดีมันถ้าได้มันดีอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้อะเราจะทำอะไรในหัวก็คิดว่า หมูกระทะ <laughs> คือก็เดี๋ยวคงเสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวออกไปกินหมูกระทะแหละ ออกไปกินหมูกระทะแล้วก็ ถือว่าได้คำตอบกับตัวเองว่าก็เดี๋ยวไปทำงานประจำและอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยน่าจะต้องไปเล่าต่อในคลิปถัดไปแล้วกันคิดว่าน่าจะยาว <laughs> แต่ทีนี้ทุกคนเราดันผ่านเว้ยซึ่งมันแบบมันดีใจอะที่มันมีคนเห็นความสามารถของเรานะได้เข้าไปในรอบที่ลึกกว่านี้อะไรเงี้ยดีใจมากที่แบบกรรมการเขาเห็นในความสามารถของเราอะให้เราได้ไปต่ออะไรเงี้ยแล้วมันแบบเอ้ยนี่คือสิ่งที่เรารอมา นานมาก นี่แหละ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 อะไรเงี้ยแล้วถัดจากนั้นไปใช่ไหมก็จะเป็น process ของการเวิร์กช็อปแหละซึ่งการเวิร์กช็อปตรงเนี้ยมันจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะทุกคน2เดือนได้เลย หลายๆคนที่อาจจะเรียนอยู่หรือทำงานอะไรเงี้ยอาจจะต้องจัดการ manage ตัวเองดีๆเพราะว่ามันใช้เวลาเป็นหลักเดือนทุกคนซึ่งจากตรงเนี้ยก็ทำให้เราได้แบบเพื่อนได้มิตรภาพได้อะไร มาเยอะมากๆเลยจริงๆได้เห็นเทคนิคการร้องการ perform ของแต่ละคนแล้วมันสุดยอดมากมัน inspire เราหลายๆอย่างเลยในการร้องในการ perform แต่บางทีก็มีความกดดันเพราะว่าบางทีมันเผลอแบบ หลุดโฟกัสเอาตัวเองไปแบบไปเปรียบเทียบกับเขาอุ้ยเขาเก่งจังอะไรเงี้ย บางทีมันก็มีคิดอย่างนี้เพราะว่ามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยที่เข้าไปตรงนั้นแล้ว มันแบบว้าว inspire เรามากๆ push เราด้วยเหมือนกันให้ทำให้ดี แล้วก็พยายามแบบดึงตัวเองกลับมาที่ตัวเองในการฝึกฝนให้มันแบบดีขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่ง process อะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นแบบการเวิร์กช็อปเป็นเดือนเป็น2เดือนอะไรเงี้ย ก็วางแผนจัดการตารางชีวิตตัวเองให้ดีจริงๆ <laughs> หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ process ในรายการว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราออกมาแชร์แล้วกัน เพื่อที่จะได้รู้ไว้ก่อน แล้วก็จะได้เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับรายการในอนาคตที่จะไปเข้านะคะ ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตตัวเองให้ดีเนี่ย ก็สามารถไปฟังได้ใน EP 2 ที่คิดว่าอาจจะทำคลิปขยายมันอีกทีนึงในอนาคตละกัน เพราะว่าเหมือน EP 2 ก็คือเป็นบอกข้อผิดพลาดทั้งหมดที่เจอมาให้แบบว่าทุกคนได้รับรู้ไว้ แล้วก็เรียนรู้จากบทเรียนในข้อผิดพลาดของเรา จะได้เดินไปในเส้นทางนี้อย่างเข้มแข็งนะคะ <laughs> ก็สำหรับใน process ของรายการมันก็จบลงประมาณนี้แหละที่เราได้ไปเจอมาในรายการ เพราะเรามาถึงแค่ process ตรงนี้ไง นั่นแหละมันก็จบลงตรงนี้แหละทุกคน <laughs> สำหรับ process ต่างๆในรายการที่คิดว่าหลายๆรายการก็น่าจะมีความคล้ายคลึงกัน แล้วก็สามารถเป็นเขาเรียกอะไร เป็นเหมือนโครงคร่าวๆให้ทุกคนได้เข้าใจภาพรวมว่า process ในการคัดเลือก แล้วก็ระยะเวลาในการคัดมันใช้เวลายาวนานแค่ไหนเพื่อที่ในอนาคตเพื่อนๆมาฟัง แล้วก็จะได้เตรียมตัวไว้สำหรับรายการในอนาคตที่เพื่อนๆกำลังจะเข้าไปออดิชั่นหรือเข้าไปอยู่ใน process นั้นๆ ซึ่งที่เรามาเล่าก็ได้แค่ถึง process ตรงนี้ เพราะว่าณเวลานั้นมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเราจริงๆ ถ้าเข้าไปลึกกว่านั้นก็จะมาเล่าให้ได้ไม่ให้มันลึกกว่านั้น <laughs> แต่มันทำได้แค่นี้ ซึ่งก็ถือว่าได้พาตัวเองมาไกลจากจุดเริ่มต้นมากแล้ว ในการที่ไปยืนร้องเพลงในรายการนั้น แล้วได้ perform ออกไป แล้วหลายๆคนได้เห็นอะไรเงี้ย ซึ่งรู้สึกว่า เป็นการเดินทางที่มาไกลจากจุดเริ่มต้นพอสมควรแล้ว ทีนี้เดี๋ยวจะมาเล่าต่อว่าหลังจากนั้น <laughs> หลังจากที่เจอเรื่องราวอะไรต่างๆ เราจัดการตัวเองยังไง ก็เดี๋ยวจะมาเล่าใน EP ต่อๆไปนะคะ คิดว่าน่าจะเป็น EP หน้า ซึ่งก็กดติดตามกด subscribe ไว้ รอฟังเรื่องราวที่จีน่าจะมาแชร์ในเส้นทางชีวิตของจีน่ากับ Jinna The Journey <laughs> ก็ใครอยากจะให้จีน่าแชร์เรื่องราวอะไร หรืออยากให้แชร์ไอเดียมุมมองชีวิตที่เจอมาในเส้นทางนี้ อะไรยังไงอีกบ้างก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจีน่าจะมาไล่อ่านไล่ตอบ แล้วก็ถ้าคลิปไหนเป็นประโยชน์ เดี๋ยวจะเอาไปทำคลิปถัดไป <laughs> บ๊ายบาย